คุณและเขานะคะ จะได้กลับมาคืนดีกันไหมนะคะ เจ็บกันแบบสาหัสเลยนะเนี่ย เจ็บกันแบบโอ้โห แทบไม่ต้องมาคุยกันแล้วมั้ง <laughs> ที่สุดของที่สุดเลยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่เอาแต่ใจ แต่อีกคนนึงก็โคตรทนเลย ทนมาแบบเป็นแบบไม่พูดอะไรเยอะๆอารมณ์ไม่ดีก็มาใส่ ไม่ได้ดั่งใจก็ ทึดทัดทึดทัดใส่ก็ทน ฝ่ายหนึ่งก็ทน อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำไปเดททำไปเรื่อยๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรนะทนได้ก็ทนไปนะ จนกระทั่งว่าไงอ่ะ มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทนแล้ว ก็ต่างคนต่างไปน่าจะดีกว่า แล้วพอไปเสร็จ คนนึงเนี่ยน่าจะเป็นคุณไปในทิศทางที่ดี อีกคนนึงอยากจะตามมาง้อนะคะ อยากจะตามมาง้อ แล้วคุณอ่ะ คุณจะทำไงอ่ะ เท่าที่รู้นะ คุณก็ยังคงจะไม่ทำอะไรมาก ก็ให้เขารอไปก่อน คุณอยากที่จะดูใจตัวเอง แล้วก็อยากที่จะอยู่มั่นคงกับตัวเองแบบนี้ไปก่อน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณทนมาเยอะแล้วไง ถามว่าเขาอยากที่จะมาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้อีก เขารู้สึกว่าตัวเขาอะนะ เขารอคอยคุณ และลึกๆแล้วตัวคุณอะก็รอคอยเขาเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้มีใคร แต่ถ้ามาแล้วยังเหมือนเดิม ยังทำเรื่องที่มันไม่โอเค ยังเห็นแก่ตัว ยังเอาแต่ใจอะไรแบบเนี้ย คุณขออยู่คนเดียวก่อน พักเบรกก่อนนะคะ เขาต้องการกลับมาขอคืนดีกับคุณนั่นแหละ อยากมาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อยากมาทำตัวใหม่ อะไรที่ไม่น่ารักก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเขาไปใช้ชีวิตส่วนตัวจนเขารู้แล้วแหละว่า ถึงเขาจะไป มีใครใหม่ หรือไปมีตัวเลือกใหม่ๆ ช่วงที่ว่า คุณกับเขาได้ทะเลาะกันหรือได้เลิกกันนั้นน่ะ ไม่มีใครที่จะมาในลักษณะมาแทนที่คุณได้เลย มาเป็นในลักษณะ10ถ้วยอ่ะ ซึ่งความรู้สึกของเขาอ่ะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแบบนี้กับใครได้นอกจากคุณเท่านั้นนะคะ คุณเท่านั้นน่ะ คือคนเดียวที่เขาอ่ะ ต้องการอยากมาขอความสัมพันธ์ กลับมาคืนดีมาขอแก้ไขนะคะ ถึงแม้ตัวคุณตอนนี้เนี่ยจะมีความเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่งมาก เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเยอะขนาดไหนอ่ะ เขาก็จะพยายามมากๆเลยนะ จะเอาชนะใจคุณให้ได้อ่ะ หรือว่าต้องการมาขอโทษขอโพยคุณอ่ะ ให้คุณอ่ะ ได้ให้โอกาสเขาสักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็คิดว่าคนเราอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้นะคะ แล้วเขาก็คงจะมา take action ให้คุณได้รู้ว่าเขามีความจริงจังและจริงใจกับคุณมากๆนะคะ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากจะกลับมาหาคุณ